และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายครองบอลไว้ได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ และนี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ หลังจากออกสตาร์ทเกมมาถึงตรงนี้ครับเรอัลมาดริดได้เฮก่อนแล้วครับเป็นฝ่ายขึ้นนำแล้ว และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ ตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
คริสเตียโนโรนัลโด โทมัส มุลเลอร์
นี่เขาพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
โทมัส มุลเลอร์
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโนโรนัลโด
และก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ สำหรับนักเตะทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ยิงได้2ลูกในเกมเดียวก็ต้องดีใจอย่างสุดขีดอย่างนี้แหละครับ
โรนัลโดกำลังเล่นด้วยความมั่นใจมากๆ
เขาเปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
คาร์ลอส เตเวส
และจังหวะนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ บอลทะลักออกไปครับและเขาก็ยิงเลยครับ อะไรครับมงครับจังหวะนี้ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ เอาละครับลอยเข้าไปโขกได้พอดีครับ เอาละครับหมดครึ่งแรกครับนักเตะเดินกลับเข้าห้องพักกันแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับ และไม่ได้ทำงานได้ดีเลยนะครับจากครึ่งแรกที่ผ่านไปก็ดูว่าในครึ่งหลังพวกเขาจะทำได้ดีกว่าเดิมอีกหรือเปล่าครับ
โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด
นี่ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ
ลูเบน กาเซีย
ป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ
โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด
นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ เอาละครับแล้วตอนนี้กับการที่สถานการณ์ของพวกเขาเป็นรองอยู่นะครับคงจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วครับและแน่นอนคงจะต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้ว โอ้บอลหลุดออกนอกกรอบไปเยอะเลยครับ โอ้โห มีพื้นที่ว่างเลยครับ พร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ฮุมเมลส์ คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโนโรนัลโด
คงจะต้องเริ่มนับถอยหลังกันแล้วครับ ถึงตรงนี้นะครับ เกม 90 นาที เหลืออีกเพียง 9 นาทีสุดท้ายครับ นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับ ยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ ลูกนี้เขาพยายามที่จะ วางบอลยาวออกข้างไปให้เพื่อนที่ริมเส้นนะครับ แต่กลายเป็นบอลมันหลุดออกนอกสนามไปครับ
ฮุมเมลส์
โอ้ดูครับ ปัดได้ปลายนิ้วมือสุดๆเลยนะครับ เป็น super save ครับทำให้บอลข้ามคานไปได้ เอาละครับเกมจบแล้วครับ แล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด